ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับอุตสาหกรรมกองทุนรวมนั้นเติบโตอย่างมากจากตัวเลขปัจจุบันนี้โตขึ้นมาถึง 9.9% ทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับนักลงทุนที่ลงทุนในประเทศอื่นๆนะครับอย่างที่ญี่ปุ่นหรือที่อเมริกา สัดส่วนการมีบัญชีกองทุนรวมนั้นมากกว่า 50-60% ทีเดียว ข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมนะครับก็คือเรามีมืออาชีพหรือผู้จัดการกองทุนมาคอยดูแลและบริหารเงินของเรา รวมถึงอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.ซึ่งทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเงินของคุณที่ลงทุนนั้นไม่มีทางสูญเปล่าครับ ในขณะที่ข้อเสียของกองทุนรวมนั้นก็มีเหมือนกัน เพราะก็อาจจะทำให้คุณได้ผลตอบแทนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เท่ากับการลงทุนในหุ้นรายตัว แต่นั่นก็อาจจะเป็นข้อดี เพราะว่ามันมีการกระจายความเสี่ยงนั่นเองครับ ระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับเราเห็นจำนวนผู้ลงทุนที่ให้ความสนใจในการลงทุนกองทุนรวมนั้นเยอะมากขึ้นนะครับอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงคนที่เข้ามาเปิดบัญชีแล้วลงทุนกับ FINNOMENA ก็มากถึงจำนวนหลายร้อยคนบางวันถึงหลักพันคนทีเดียวครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับนักลงทุนของ FINNOMENA นั้นสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า 100% ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกัน และเราเชื่อว่าโอกาสนี้ยังมีอยู่ในอนาคตนะครับแต่ข้อควรระวังในการลงทุนในกองทุนรวมก็มีเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือคุณต้องคำนึงถึงความเสี่ยง ระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ รวมถึงต้องมีการกระจายการลงทุนที่หลากหลาย และถึงแม้คุณจะคำนึงถึงความเสี่ยง และมีการกระจายการลงทุนที่หลากหลายแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณยังต้องทำและสำคัญมากๆก็คือ การอย่าละเลยในการติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมถึงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้คุณทัน และสามารถปรับพอร์ตได้ทันท่วงทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ FINNOMENA เรามีแอปพลิเคชันมือถือนะครับทั้งระบบ Android และ iOS ที่เป็นช่องทางในการหาความรู้ทั้งกองทุนรวม ทั้งหุ้น ซึ่งเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆ คุณอยากหาความรู้ก็สามารถเข้ามาหาได้ข้างในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ FINNOMENA ได้เลยครับ คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนกับเราทันทีนะครับ ทันทีที่คุณเข้ามาหาข้อมูล อ่านข่าวสาร และติดตามสถานการณ์ รวมถึงเพิ่มพูนความรู้ แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว และเมื่อคุณมั่นใจเมื่อไหร่ คุณค่อยเปิดบัญชีลงทุนกับเราก็ได้ ความฝันของ FINNOMENA คือพาคนไทย 1 ล้านคนไปเกษียณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ